เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้ โอ้โห เปิดมาก็เจอไพ่เงินเลยนะคะ มีโอกาสที่รับเงินก้อนโตนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่เรื่องทาง คิดเรื่องที่ดินนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้รับข่าวดีนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิม ย้อนกลับมาให้คุณรู้สึกปวดหัวเครียดและก็กลุ้มใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครคิดเรื่องอะไรหลายคนกำลังคิดถึงเรื่องความสวยความงามนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปทำสวยนะคะ ในช่วงนี้อยากได้อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้ของมีค่าเข้าบ้านนะคะ การเดินทางช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าใครคิดเรื่องเงินจะได้เงิน ใครคิดเรื่องงานจะได้งาน เดินทางได้โชคได้ลาภจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ใครรอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงิน หลายๆคนกำลังคิดเรื่องที่เรื่องทาง คิดเรื่องรถ อยากซื้อบ้าน อยากซื้อรถนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านและทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดงนะคะ และก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ เก้าหนึ่งเก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ